สมมุติว่านี่คือบ้าน Netflix ของนุกนิกนะคะ สามารถสร้างโปรไฟล์ได้สูงสุด ห้า คนค่ะ ทีนี้เจ้าของบ้านก็คือคนนี้เป็นเจ้าของรหัสผ่าน Netflix นะคะ แล้วเขาก็แชร์ให้กับอีก สี่ คนที่ไปร่วมบ้านด้วย หนึ่งในนั้นก็มีนุกนิกด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่หนึ่ง สี่ คนนี้ที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านอะอยู่คนละที่กันเลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือคนที่จะสามารถดูได้ตอนนี้มีแค่เจ้าของบ้านเท่านั้น หรือว่าอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่า สี่ คนนี้อยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นครอบครัวใหญ่ สี่ คน แต่ว่ามีนุกนิกไปร่วมหารอีกหนึ่งคนเป็นคนที่ ห้า ซึ่งไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน นุกนิกจะไม่สามารถดู Netflix ที่เป็นการแชร์รหัสจากบ้านนี้ได้แล้ว เวลาเข้าไปดูนะคะ จอมันก็จะเด้งออกมา เพราะว่าเขาตรวจพบว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับเจ้าของรหัสผ่าน ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่านุกนิกเนี่ยอยากจะยังอยู่บ้านนี้เหมือนเดิม อยากแชร์รหัสผ่าน Netflix กับเขาเหมือนเดิม สิ่งที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องบอกให้เจ้าของบ้าน Netflix อันนี้ สมัครบริการสมาชิกเสริมให้กับเรานะคะ ซึ่งเราจะต้องคุยกับเขา เพราะว่าเขามีค่าบริการรายเดือนอยู่ที่คนละ เก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งโปรไฟล์ที่เป็นสมาชิกเสริม เราจะต้องคุยกับเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะจ่ายเพิ่มให้เขา เก้าสิบเก้า บาทหรือเปล่า หรือเราจะเอา เก้าสิบเก้า บาทไปรวมกับราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็หารเหมือนเดิม อันนี้ก็คุยกันเองเรื่องราคานะคะ แต่ที่แน่ๆ เจ้าของบ้านที่เป็นคนสมัครสมาชิกเสริมให้เรา เขาจะต้องจ่ายเงินเพิ่มไปอีก เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน เพื่อให้เราสามารถแชร์รหัสผ่าน Netflix ของเขาได้ อยู่คนละบ้านก็สามารถดู Netflix ร่วมกับบ้านเดิมได้นะคะ ที่เป็นเจ้าของบ้าน ทีนี้ข้อดีของสิ่งนี้คืออะไรสำหรับตัวนุกนิกนะคะ ที่เป็นสมาชิกเสริม นุกนิกจะสามารถดูความละเอียดสูงสุดแบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานโปรไฟล์เดิมได้ เพราะว่าโปรไฟล์มันจะเก็บประวัติการเข้าชมของเรา หรือว่าเราดูหนังอันไหนค้างไว้เนี่ย เราก็สามารถกลับไปดูได้ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ กรณีที่สองนะคะ อันนี้คือบ้าน Netflix เหมือนเดิม แต่นุกนิกอ่ะคือคนนี้อยากบอกเลิกบ้านนี้อยากออกไปสมัครแพ็กเกจด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็คือนุกนิกจะต้องสมัครสมาชิกใหม่ เลือกแพ็กเกจใหม่ เป็นโปรไฟล์ของนุกนิกเอง อาจจะย้ายโปรไฟล์เดิมมาจากบ้านหลังนี้เพื่อมาเป็นโปรไฟล์ใหม่ของเรา หรือเราจะสร้างโปรไฟล์ใหม่ของเราก็ได้ แต่ที่แนะนำก็คือให้ย้ายโปรไฟล์มาเป็นของเราเองนะคะ ซึ่งแพ็กเกจก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ราคา เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือว่า สี่ร้อยสิบเก้า บาท อันนี้ก็ต้องเลือกเอาค่ะว่าเราสะดวกแบบไหนอยากดูแบบไหน ถ้าอยากดู โฟร์ เค เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ต้อง สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือนเลย สำหรับคนที่อยากบอกเลิกกับ Netflix บ้านที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วไปใช้เป็นของตัวเองเนี่ยสามารถย้ายโปรไฟล์ได้ ซึ่งในแอปก็จะมีตัวเลือกการย้ายโปรไฟล์นะคะ สามารถย้ายโปรไฟล์เก่ามาเป็นโปรไฟล์ใหม่ของเราคนเดียวได้เลย ข้อดีก็อย่างที่บอกไปค่ะ สามารถดูประวัติการเข้าชม Netflix ของเราได้ แล้วก็สามารถเข้าไปดูสิ่งที่ดูค้างอยู่ได้ค่ะ แพ็กเกจ Netflix ที่สามารถเพิ่มสมาชิกเสริมในตอนนี้นะคะ มี สอง แพ็กเกจด้วยกัน แพ็กเกจแรกก็คือแพ็กเกจมาตรฐาน สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เพิ่มสมาชิกเสริมได้แค่ หนึ่ง คนเท่านั้น เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทต่อคน แล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งเป็นแพ็กเกจพรีเมียม สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน เพิ่มสมาชิกเสริมได้สูงสุด สอง คนนะคะ ซึ่งก็จะตกคนละ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเช่นกันค่ะ สรุปแล้วก็คือสำหรับคนที่หา Netflix กันอยู่แต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันจะไม่สามารถดูได้แล้วนะคะ นอกจากเจ้าของบ้านที่ยังดูได้อยู่นะคะ ถ้าเราอยากอยู่บ้านเดิมก็ให้เจ้าของบ้าน Netflix อันเนี้ยสมัครสมาชิกเสริมให้เรา เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนต่อ หนึ่ง โปรไฟล์นะคะ ก็ไปคุยกันเองว่าจะจ่ายเงินให้กันยังไงนะคะ อย่างที่สองก็คือการออกจาก Netflix บ้านเดิมแล้วมาสมัคร Netflix ของเราเองใหม่ เราสามารถย้ายโปรไฟล์จากบ้านเดิมมาได้นะคะ อันนี้ไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้ จะได้มีประวัติการเข้าชมนะคะ แล้วก็เข้าไปดูสิ่งที่เราดูค้างไว้ต่อได้ค่ะ อัปเดตให้เพิ่มเติมนะคะ มีผู้ใช้คนไทยไปคุยกับเจ้าหน้าที่ Netflix Thailand มานะคะ ในหลายๆประเด็นเลยสรุปได้ดังนี้เลยค่ะ ครัวเรือนหลักหรือว่าเจ้าของรหัส Netflix นะคะ ก็ยังสามารถดูได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะผ่านอุปกรณ์ไหนนะคะ ประเด็นที่สองก็คือเพื่อนที่แชร์ด้วยสามารถดูในมือถือแล้วก็แท็บเล็ตได้ปกติไม่ต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ แต่ในกรณีที่เพื่อนอยากดูผ่านทีวีที่บ้านของเพื่อนเนี่ย อันเนี้ยจะต้องเสียเงินเพิ่ม เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนค่ะ กรณีที่เพื่อนแอบดูผ่านทีวีที่บ้านเพื่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้แจ้งเราเพื่อนจะไม่สามารถดูได้ จะต้องล็อกอินผ่าน Wi-Fi ของครัวเรือนหลักเท่านั้นก็คือบ้านเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นผู้ดำเนินการเรื่องรหัสต่างๆ เพื่อนไม่สามารถใช้งานผ่านทีวีได้โดยที่เราไม่รู้ค่ะ